สวัสดีครับ FC เช้านี้นะฮะ เตรียมออกเดินทางไปที่ วานรนิวาสนะฮะ ไปจัดการธุระเรื่องที่ดิน ก็ตอนนี้ตี 4:50 นะฮะ ตอนแรกก็จะออกไปประมาณสักตี 3 แต่ว่า ก็ ไม่เป็นไปตามแผนนะฮะ เดี๋ยวจะออก ตอนนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเอานมไปให้คุณแม่ด้วยนะฮะ เมื่อคืนแม่บอกว่า ให้เอามิเกล ไปนอนกับแม่ด้วย เพราะว่าผมจะได้นอนทั้งคืนนะฮะ ถ้าหากว่ายังอยู่กับผมเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ผมจะไม่ได้นอน ก็เลยต้องเอา น้องเนี่ยไปฝากไว้กับคุณแม่ ก็ถือว่า โอเค เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยได้นอนยาวเลยตั้งแต่ 2 ทุ่มนะฮะ 2 ทุ่มถึงตี 2 ตี 3 6 ชั่วโมง ให้พร้อมกับการเดินทางแม่เขาก็คิดไว้ดีละ แล้วก็เมย์ก็เตรียมของอะไรต่างๆ เอาไปให้แม่ ด้วย พวก นมพวกอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้ล็อตสุดท้ายนะ FC ก่อนเช้า ก่อนที่ผมจะออกเดินทาง
เดี๋ยวนอนมาแล้วเนี่ย มา ดีที่ไม่ค่อยง่วงนะฮะ ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ ก็ ระหว่างทางเนี่ยบางทีถ้าผมคิดถึงลูกนะฮะ ผมก็จะมีแอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยเอาไว้ดูกล้อง เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะติดกล้องไว้ตลอด ก็สามารถที่จะดู น้องเขาได้ รู้สึกว่า น้องเมย์รับศึกหนักอยู่นะฮะ เพราะว่าเหมือนน้องเขา จะตื่นทุก ชั่วโมงเลย เนี่ย FC น้องเมย์น่าจะรับตื่นทุกชั่วโมงเลยเนี่ย FC มันจะมีรายการของ เวลาที่น้องเขาตื่นแล้วจะเป็นรูปหน้าเด็กนะ FC อันนี้คือตี 2 ตี 2:56 ตี 3:53 นะฮะ 53 แล้วก็มาตี 5 แทบจะทุกชั่วโมงเลยที่น้องเขาร้องไห้ วันนี้นะฮะ ก็ น้องเมย์ก็รับศึกหนักพอสมควร ตื่นมาก็เนี่ยแล้ว FC มาเช็ค แพมเพิร์ส ยกขึ้นมาอุ้มนะฮะ ยกขึ้นมาอุ้ม ชีวิตมนุษย์แม่นะ FC เปลี่ยนแปลงเยอะเมื่อก่อนนี่นอนหลับสบายนะฮะ ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมละ ต้องจับลูกขึ้นมาอุ้มนะฮะ นอน โอเค FC ก็ได้เห็นหน้าลูกแล้วเมื่อกี้ ดูก็ปกติทุกอย่าง ก็เดินทางต่อนะฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศูนย์ อินเทอร์เน็ต อำเภอวานรนิวาสนะฮะเพราะว่าตอนที่อยู่จำปาดงนะผมมีอินเทอร์เน็ตอยู่3สายตอนนั้นคือใช้เยอะมีหลายจุด แล้วก็พอกลับบ้านไปรอบนี้3 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลย เขาก็เลยแจ้งไปนะก็เลยบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มาคืนนะฮะวันนี้ก็เลยเอาอุปกรณ์มาคืนแต่ว่ามันเป็น อุปกรณ์ของเป็นชื่อของน้องเมย์ แต่ว่าเขาก็ให้คืนได้อยู่ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มาคืนเนี่ย นานๆไปไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า แจ้งหรือว่าอะไรนะยึดทรัพย์ยึดอะไรหรือเปล่าไม่รู้โอเคนะ FC มารอบนี้ถือว่าเคลียร์ ได้หลายอย่างนะฮะทั้งเรื่องที่ดินแล้วก็เรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยวันนี้ เรียบร้อย เรามาตอนเขา เสร็จงานแล้วนะฮะ FC ปิดงานไปแล้วปิดงานไปแล้ว จากที่เดินทางมาตั้งแต่เช้า ตี 4 ตี 5นะฮะมาถึงที่นี่ตอนนี้ก็ ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ สำคัญเนี่ยไปเรื่อยๆแทบจะหมดแล้วนะฮะก็ มาแวะที่นานะมาแวะที่นามาไหว้องค์ปู่ถึงแม้ว่าเขาจะบวงสรวงกันเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ มาไหว้ปู่ในวันเก็บงาน ก็อย่างที่ FC รู้แหละคือ เมื่อวานเนี่ยมาไม่ได้เพราะว่าติดธุระเรื่องของลูกนะฮะวันนี้คือ จะวิ่งมาตอนเช้า แล้วก็รีบกลับเลยนะฮะมาเคลียร์เรื่องที่ดินซึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนัดไว้เนี่ยคือ ท่านสะดวกวันนี้นะฮะท่านสะดวกวันนี้ถ้าเป็นเมื่อวานผมก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดนะฮะ ก็ไม่สะดวกด้วย แล้วก็ถ้ามาเมื่อวานเนี่ยมันจะนานไปมีรถเข้ามาใน FC โอเค ก็ สรุปใหญ่ใจความว่าผมมาตอนเขาปิดงานนะ FC แม้ว่าจะเป็นวันหลังบวงสรวงนะครับ1วันแต่ว่าก็ได้มากราบพ่อปู่ปาริจิต ตาม1ปีก็จะมี1ครั้งในวันบวงสรวงนะวันนี้ก็ได้ มากราบพ่อปู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นหลังบวงสรวงแต่ว่าก็ถือว่ายังมาทันงานนะ FC วันเก็บงานเมื่อกี้ก็ขอพรท่านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะ FC ก็
ลูกก็อยู่กับน้องเมย์ ตอนนี้คือทุกชั่วโมงมีค่ามากนะฮะ ยายสมรก็ยังเป็นยายสมรคนเดิมนะ FC สมร
จ้า
อยู่
แม่ดีใจจนเห็น
ดีใจมากเลยเหรอ
ดีใจดีใจไม่รู้เป็นโรคอะไรดีใจ
โอ้
ขนาดเห็น เสือบอกว่ายายพี่เหน่งมาองค์ปู่
อ่า ครับ
กับน้องเมย์เอาคลิปเสือไปเลยเอาคลิปเสือไปเลยยายรีบไปส่องเอาเร็วๆเร็วๆก็มีคนเบิ่งแต่2,000คุณ
<laughs> เมื่อกี้เหรอ
ไม่อันที่พี่เหน่งมากับน้องเมย์น่ะนะ
โอ้โอ
เสือให้ไปส่อง้เอาในช่องเขาเขาบอกว่าแล้วยายรีบไปส่องเอาในช่องเสือเลยเพิ่นว่า
อื ม ครับ
โอ้ยดีใจ
โอเค ยายเดี๋ยวผมกลับแล้วนะเพราะว่า
จ้าโอเคเดินทางปลอดภัย
ครับผม เจอพี่นิดด้วย
ยังกลับไม่ได้ยังกลับไม่ได้พี่ยังไม่ได้คลิปเลย
เดี๋ยวไม่แน่นะวัน
<laughs>
ยัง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 กลับไม่
ที่เก้า
ลูก
ได้ยังกลับไม่ได้พี่ยังไม่ได้คลิปเลย
ยังห่วงลูกอยู่
เพราะว่า
เจอช่องใหญ่นะคะ
ทุกชั่วโมงมีค่ามาก
ใช่
อาจารย์
ครับครับผม
ลูกศิษย์ได้ขั้นหนึ่งแล้วนะได้พินแล้ว
โอ้ได้พินแล้ว
ใช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นั่นเห็นไหม
ดีใจด้วยนี่
ใช่
พี่นิด
ก็ เชื่อไหมว่า
ลูก อ่า
ไปดู
เออ
มาตามที่อาจารย์เด่งสอนนะคะ
ครับว่า
ก็เข้าไปดูในนี้ไง ทำ50 รอบ <laughs> แต่ไม่ได้ทำคืนเดียว
อ๋อ ทำ50 รอบ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ได้แต่ว่ากรอกไอ้นั่นนะคุณลุงช่วยคุณลุงใหญ่ช่วยเพราะว่ามันแดงมันไม่รู้เป็นอะไร
อ่าอ่า อืม มันก็เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่ทำ
ใช่แต่ว่าขั้นตอนที่ว่า
ถูกต้องละ
แก้ที่อยู่อะไรน่ะคุณเองสอนเลยมีก็ไปทำดูใน
อืม ครับ
YouTube ก็ทำ
อืม
ไปทำ2 คืน เกือบสว่างเพราะว่ามันไม่เข้าใจแต่ว่าก็ได้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ได้พินมาก็กรอกไปเรียบร้อย
ครับ อืม
แล้วก็เขาให้กรอกภาษีไปเลยไง มันก็ขึ้นไม่กรอกมันก็ขึ้นไม่ขึ้นเขาก็บอกว่านี่แหละควรจะใส่พินตั้งนานกรอกภาษีตั้งนาน
อ๋อ อืม อืม
กรอกไปแต่ว่ามันขึ้นแดงอ่ะตัวเดียว
ครับ
พอดีคุณลุง
ค่อยๆแก้ไปค่อยๆแก้ไป
ใหญ่เข้าไปพอดีไงคนตอนนี้ทำนะคะคนแดง
เดี๋ยวสมาผมกลับแล้ว
อ๋ออยากไปมันไม่ใกล้เนอะ
จ้าโอเคเดินทางปลอดภัยลูก
ครับผม
ถ้าใกล้ก็อยากไปเหมือนกันไปหาร้าน
เดี๋ยวผมไหว้พระอีกนิดนึงก่อน
โอเคตามสบายเลยค่ะ
เดี๋ยว ต้องไหว้ให้ครบก่อน โอเคนะ FC วันนี้ก็มาทั้งเรื่องธุระ หลายอย่างแล้วก็ได้มาไหว้องค์ปู่ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นวันเก็บเต็นท์นะฮะก็ได้มาชมความสวยงาม ของพ่อปู่ใน FC วันนี้ อลังการมากถือว่าอลังการมากใน FC ปีนี้ มาก็ได้แต่ส่งกำลังใจใน FC เพราะมาได้แค่1 ชั่วโมง <laughs> พอกว่าจะกลับบ้านก็น่าจะหลาย 2 ทุ่มก็ไม่รู้ โอ้การร่วมมือร่วมใจ
ก็จะกลับบ้านแล้ว
โชคดีนะครับ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอให้มากนะขอให้
บ๊ายบายครับ
หลานสุขภาพแข็งแรงเด้อ
แข็งแรง
ครับให้ยาชิอวยพรให้หลานหน่อยเร็ว
ค่ะขอให้
ให้ ยาชิอวยพรให้หลานพูด
เอาจ้ะ ขอให้หลานสุขภาพแข็งแรงให้เลี้ยงง่ายเป็นคนดีแล้วก็เป็นเจ้าเป็นนายเขาบอกให้เป็นเจ้าคนนายคนจ้า
ครับ ขอบคุณครับยาชิผู้เฒ่าผู้แก่
จ้า ก็ยังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมหลานเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
ให้วิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งแล้วก็ค่อยมา
มีโอกาสใช่ ตอนนี้ยังแบบเบาอยู่
จ้าให้
เราจะพาไปเยี่ยมยายสมรอีกนิด
หลานวิ่ง
ยายก็ขอให้หลานโตวันโตคืนให้สุขภาพแข็งแรงให้เลี้ยงง่ายให้ว่าง่ายนะคะ
นึงอ่ะ ครับ ครับ
ให้คุณแม่แบบว่าโอ้โหไม่ต้องเหนื่อยมากมายให้เป็นเด็กดีค่ะสู้ๆเหมือนยาย
สวยๆแบบยายสมรเลยเนาะ
แล้ว
เลย
ครับผม
ก็ให้โตมาก็ให้มาเล่นที่ลานปู่
โอเคค่ะ
ครับผม
จ้า
วานเราไปที่จำปาดงนะฮะวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็มาดู ศาลา พระพุทธเมตตาใน FC ว่างานถึงไหนแล้ว พี่ ทุยก็มุง หลังคา2ชั้นข้างบน ไปเกือบเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ ก็เหลือชั้นที่3ข้างล่าง ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว วันนี้น่าจะได้ ทำชั้นที่3ข้างล่าง เป็นรูปทรงแล้วนะ FC โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็คงเก็บงานนะฮะทำเสาทำอะไรต่างๆ ก็คงเข้าที่เข้าทาง มากขึ้น ผมตื่นมาเมื่อเช้านี่ก็รีบมาเลยนะฮะ เมื่อวานนี้เดินทาง10ไม่ใช่10สิประมาณ8ชั่วโมงนะ FC เช้า4ชั่วโมง เย็นตอนกลับอีก4ชั่วโมงนะฮะเดินทางกลับมา ก็ เพลียอยู่พอสมควรแต่พอมาถึงบ้านเจอลูกๆแล้วก็หายเหนื่อยนะ FC กะว่าพอถึงบ้านแล้วว่าจะนอนแต่พออยู่กับลูกๆแล้วก็ ตื่นเลย แล้วก็นอนประมาณเที่ยงคืนแต่ก็ได้นอนเต็มอิ่มเพราะว่า น้องๆตอนนี้เขาคือ นอนแบบว่า นอนนิ่งขึ้นไม่ค่อยงอแงนะ FC ไม่ค่อยงอแง โอเค FC อัปเดตนะฮะ ตอนนี้ก็ สวยงามแล้ว นะฮะ เดี๋ยวทำ ศาลา เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงทำนู่นทำนี่หลายอย่าง ตอนเช้าๆนะ FC บรรยากาศตอนเช้าๆ